สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนสอนดนตรีนะครับอยู่ที่โรงเรียนสยามสกลการดนตรีน้องมิมี่เป็นนักเรียนร้องเพลงของผม นะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการ หาว น้องเข้ามาเรียนแล้วเขาหาวตลอดจนผมรู้สึก ก็เลยแซวเขานะครับเราจะลองหาเสียงระหว่างอ่ะมาลองหาเสียงระหว่างอ่าสอง octave นี้กันนะครับ ก็คือ โดเบลมาลูกโดโด มา โด อ่าทีนี้เราขึ้นไปที่ ชัดครับ โด โด อ่านี้กลับไปที่เบลครับ โด เบลมีลมถูกไหมเบลมีลมโดมาเบ โด ชัดครับ โด โอเคโน้ตเดียวกันแต่แหล่งเสียงมาจากคนละที่เราแยกใช้ให้เป็น เอาหาวโชว์นั่นนั่นนั่นเป็นหลักฐาน